สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทัก ตอนนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักของคนทั้ง 7 วันนะคะ ทุกสถานะไม่ว่าคุณจะมีสถานะในลักษณะของการมีครอบครัวหรือแต่งงานแล้ว นะคะแล้วก็คนที่คบกันอยู่หรือเป็นแฟนกันเนี่ย นะคะเราจะแยกแยะให้รวมทั้งคนโสด นะ มาดูซิว่าความรักในช่วงนี้ตั้งแต่ที่คุณเปิดดูนี่ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ มีนาคมปีหน้านะ กินระยะเวลาประมาณนั้นนะคะไปดูสถานการณ์ที่เป็นอย่างไรความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะตอนนี้เราจะมาดูชาววันจันทร์นะวันอาทิตย์ก็ดูให้แล้วนะคะ มาก็วันจันทร์ นะคะ มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างดวงชะตาคาดการณ์ปีก็ดูให้แล้วนะคะในปีถัดไป ไปดูว่าเป็นอย่างไรบ้างปีหน้าเนี่ย นะความรักจะเป็นอย่างไรนะจะพบรักไหมนะดูในรูปแบบของ12ราศีนะคะ ส่วนดวงทั่วไปงานเงินโชคลาภก็ดูในรูปแบบของ12นักษัตรนะคะไปดูได้ปีหน้าลงทุนดีไหมกิจการจะเป็นอย่างไรงานจะได้ไหม นะจะถูกหวยรวยเบอร์ไหมจะโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองไหมนะการลงทุนจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนไปดูได้นะคะหรือใครหาไม่เจอก็ถามมานะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะคะ อันนี้เราก็มาดูซิว่าความรักของ คนที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างในระยะช่วงนี้ นะจริงๆแล้วชาววันจันทร์เนี่ยความรักของคุณเนี่ย พูดง่ายๆนะอิทธิพลคุณเหนือกว่าคนรักนะ ทำอะไรคุณจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน คุณคาดหวังอะไรคุณจะต้องได้ ว่างั้นเถอะ จะต้อง ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ นะคะ คุณ สถานการณ์ของชาววันจันทร์นะ แม้กระทั่งความรัก พบรักเริ่มต้นที่ดีนะเจอคือหมายความว่า เป็นความรักที่มีอิทธิพลหรือในลักษณะของพลังความรักของคุณอยู่เหนือคนรักนะคะ จริงๆแล้วจะว่าไปแล้วชาววันจันทร์นี่เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะ บางทีก็เป็นคนที่ลังเลเนี่ยนะ แต่ว่ามักจะขี้น้อยใจ เป็นคนขี้น้อยใจ บางทีทำอะไรอยากเรียกร้องความสนใจจากคนรักก็ไม่น้อยเลยนะชาววันจันทร์เนี่ย นะคะ นะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ในตัวเองมากนะชาววันจันทร์ถึงแม้ว่าจะดูแบบ หน้าตาไม่หล่อไม่สวยแต่ดูมีเสน่ห์ในตัวของเขาน่ะ นะ จะดูมีเสน่ห์นะใครเห็นก็รู้สึกว่ามีความพึงพอใจในชาววันจันทร์เนี่ยในช่วงโดยเฉพาะช่วงนี้ นะคะ แต่บางครั้งเราก็นะ ก็ต้องอย่า เขาเรียกว่าแม้ว่าตัวเองมีอิทธิพลเหนือคนรักก็ตาม แต่ก็ต้องประคับประคองความรักไปให้ได้ นะบางทีเงื่อนไขของคุณเนี่ย มันทำให้คนรักอึดอัดใจเกิดความเครียดนะคนรักเครียดมากเลยนะตอนนี้บอกได้เลยเพราะว่า นะ ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายๆอย่างนะสำหรับคนรักจะเกิดความเครียดมากรวมทั้งบางท่านยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรนะบางท่านอาจจะเป็นปัญหาของการที่คนรักนี่สร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองมาก เนี่ย บางทีเขาไม่แน่ใจตัวเองว่าเขาจะสามารถทำได้ไหมจริงๆเขาก็ยัง มีความรักสม่ำเสมอให้อยู่นะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า มันทำไม่ได้มันบางทีมัน ไม่สามารถที่จะตอบสนองความรู้สึกของคุณได้อย่าง เต็มร้อยประมาณนั้นนะคนรัก เขารู้สึกว่าเครียดไม่น้อยเลยบางท่านอาจเครียดในเรื่องของการมีบุตรเกิดขึ้นเนี่ย นะคะหรือการที่แบบเข้มงวดหรือยังไงก็ต้องอย่างนั้น นะคะ ฉันทำได้แต่เธอ จะมาทำเหมือนฉันไม่ได้ <laughs> ประมาณนั้นนะคนวันจันทร์จะเป็นอย่างนั้นในเรื่องของความรักช่วงนี้ ความมีเสน่ห์กลุ้มกลิ่มหรือความแบบคำว่ากลุ้มกลิ่มหมายความว่าพูดจาอะไรใครก็ชอบเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่ามันเลยทำเหมือนกับมองว่า เจ้าชู้จริงๆแล้วคือความมีเสน่ห์ของเขาเองนะคนวันจันทร์ในช่วงนี้ นะ แต่อย่างไรก็ตามยังประคับประคองกันไปนะคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ย เราจะแยกให้นะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ดูเป็นแนวทางไปนะคะ สิ่งไหนที่ดีเราก็ทำให้เรามีกำลังใจ สิ่งไหนที่มันเป็นปัญหาอุปสรรค สำหรับความรัก นะก็ต้องแก้ไขตั้งรับกับมันเพื่อปรับเปลี่ยน นะคะ อย่างไรก็ตามมันก็เป็นการทำนายโดยรวมๆนะ ไม่ได้ระบุบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะนั้นนะ ดูเป็นแนวทางไปนะคะ สำหรับคนที่มี ครอบครัว หรือแต่งงานแล้วเนี่ย นะ อยู่ในระหว่างของเขาเรียก บางท่านอาจจะอยู่ในระหว่างการ มีปัญหาในลักษณะที่ ฟ้องก็ได้นะฟ้องหย่าเรื่องลูกเรื่องอะไรเรื่องครอบครัวเรื่องความเป็นก็ยังห่วงลูกไงความสัมพันธ์เนี่ยมันเกี่ยวกับลูกด้วย นะ นี่แหละลูกยังเป็นสายใยอยู่ทำให้ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ แม้บางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในระหว่างการฟ้องร้องหรืออยู่ในระหว่างที่ไม่แน่ใจ จะเอายังไง นะ จะอยู่ หรือจะทำอย่างไรดีกับปัญหาเนี่ยเพราะว่ามันมีเงื่อนไขหรือเป็นการ สร้างเงื่อนไขเยอะเกินไปสำหรับเขาคนรักนี่ไม่ได้มีความสุขนะบอกได้เลยนะ คนรักของคนที่เกิดวันจันทร์เพราะว่าคุณมีอิทธิพลเหนือเขาไง เขาเลยเกิดความเครียดหลายๆอย่าง นะบางท่านเนี่ยมีการตัดสินใจเรื่องลูกเรื่องอะไรเรื่องครอบครัวหรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะมีการฟ้องร้อง ข้อตกลง เนี่ย มันตึงเกินไปไหมกฎเกณฑ์ที่คุณตั้งกับคนรักเขา เงื่อนไขของคุณมันเยอะไปไหมทำให้เขาเกิดความเครียดบางทีเขาผิดหวังนะเขาอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณอยู่แต่มันก็เลยมันยังไม่สามารถตอบสนอง ได้ทำให้เขาไม่แน่ใจหรือความเป็นอยู่ของคนที่มีครอบครัวเนี่ย รู้สึกว่ามันยัง คลอนแคลนไม่น้อยเลยนะเพราะว่ามันอยู่ในระหว่าง 50-50 ในการตัดสินใจ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะปัญหาหนักๆส่วนปัญหาที่มันเบาๆหน่อยก็คือข้อตกลงหรือเงื่อนไขต่างๆนี่แหละบางทีกฎเกณฑ์ที่ตั้งกับคนรักก็เพลาๆลงบ้างหรือลดทิฐิลงนะจะเป็นสิ่งที่ดีมาก นะแล้วทุกอย่างมันก็จะจริงๆแล้วยังสามารถที่จะประคับประคองครอบครัวไปได้นะตอนนี้ไม่ถึงขั้นที่จะ มีปัญหาหนักจนขั้นเลิกล้างนะยังไม่มีแต่ในอยู่ในระหว่างการ ตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณทำนะ ทำให้คนรักเครียดไม่น้อยนะรู้ไว้แล้วเขาเครียดไม่น้อยเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็ต้องนะ ใจเย็นๆขอให้มีสติปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือพึ่งธรรมะ คนรักบางทีเขาก็ต้องอาศัยธรรมะเข้าช่วย นะทำให้ใจเย็นลง นะคะหรือปรึกษาผู้ใหญ่นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอย่างไรก็ยังประคับประคองกันไปอยู่นะคะ ก็คือจะต้องลดทิฐิลงนะคะอะไรที่มันตึงเกินไป เงื่อนไขที่มีต่อคนรัก หรือบางทีมันต้องตัดสินใจดีๆว่ายังรักกันดีไหมในการที่จะฟ้องร้องเรื่องที่จะ อยู่หรือจะไปเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จริงๆก็ยังไม่แน่ใจตัวเองด้วยซ้ำไปนะ แต่ตอนนี้คุณมีอิทธิพลเหนือเขาอยู่แล้วล่ะนะคะ ยังประคับประคองกันไปอยู่นะคะ ส่วนหนึ่งก็เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะคนที่มีครอบครัวเนี่ย นะการที่จะ ดูแล ส่วนหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันจริงๆรักกันมากนะ เนี่ยรักกันมาก นะแต่มันเป็นปัญหาลักซ้อนเข้ามานี่สิ ทำให้คนรักเครียดเหมือนกันนะ เพราะความมีเสน่ห์ของชาววันจันทร์ไม่ว่าจะเกิดจากวันจันทร์หรือคนรักเองก็เถอะ มันเกิดปัญหาความเครียดเกิดขึ้นไม่น้อยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยังหาทางออกอยู่มันเป็น คือพูดง่ายๆคือบอกได้เลยว่ามันเป็นวิบากกรรมเข้ามาพอเห็นคนจะมีความสุขหน่อยมันมาแล้วมาร นะเพราะนั้นขอให้มีสตินะถ้ายังรักกันอยู่จริงๆก็รักกันมากอยู่นะ ยังรักกันอยู่เนี่ยบางท่านอาจจะเป็นม่ายที่คบกัน เนี่ยหรือบางท่านคบกันแล้วเกิดมีบุตรขึ้นมาเนี่ย มีลูกขึ้นมาเนี่ยตัดสินใจยังไงยังเกิดความเครียดนะคะคนรักเนี่ยเกิดความเครียดไม่น้อยเลย แต่ ก็ยังอยากจะเริ่มต้นที่ดีเขาก็ยังรักเรามากอยู่นะ แต่ปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับบุตรหรือเรื่องปัญหารักซ้อนเนี่ย นะความเจ้าชู้ของชาววันจันทร์ด้วยส่วนหนึ่ง นะแต่คุณกับเขาก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่นะคนที่คบกันเนี่ยอย่างไรก็ตามนะขอให้มีสตินะมีโอกาสมีเวลาก็ชวนกันไปทำบุญนะหรือ เข้าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะอยากแต่งงานแล้วนะจริงๆแล้วชาววันจันทร์เนี่ยอยากแต่งงานนะคนที่คบกันบอกได้เลยฉันพร้อมที่อยากแต่งงานแล้วเนี่ย ไอ้คนรักยังเครียดอยู่อ่ะ ในกรณีบางท่านอาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง นะแต่ก็ยังประคับประคองกันไปอยู่นะเพราะฉะนั้นค่อยพูดค่อยจากันนะคะถ้ายังรักกันอยู่กับปัญหารักซ้อนเหมือนกัน นะคะหรือบางท่านมีบุตรขึ้นมาเนี่ย นะ ก็ต้อง นะคะตัดสินใจจะเริ่มต้นกันยังไง นะลดทิฐิลงค่อยๆคุยกัน แล้วถือว่ายังรักกันดีอยู่นะคะชาววันจันทร์เนี่ย นะปัญหารักซ้อนเข้ามานี่แหละ เนี่ยหนึ่งปัญหารักซ้อนมันมีปัญหาเข้ามาแล้วแต่ใครจะเจอสถานการณ์แบบไหนนะ ปัญหารักซ้อนเข้ามาแล้วก็ปัญหาเรื่องการมีบุตรขึ้นมาเนี่ย นะจริงๆก็อยากเนี่ยพร้อมที่จะแต่งงานอยากจะเปิดตัว เนี่ย ความกลุ้มกลิ่มเนี่ยความมีเสน่ห์ด้วยส่วนหนึ่ง มีคนเข้ามาชอบเยอะนะคนวันจันทร์บอกได้เลยช่วงนี้คนที่เป็นคบกันอยู่เนี่ยมีแฟนแล้วก็ยังมีคนมาจีบอะไรประมาณนี้นะคะเพราะนั้นนะก็ต้อง พยายามเข้าอกเข้าใจกันนะเกิดความเครียดไม่น้อยนะคนรักบอกได้เลยเขาเครียดเรื่องคุณมากเลยเรื่องเนี่ย นะคะเพราะนั้นคุยกันนะแต่ก็ยังไม่ไปไหนหรอกยังมีความรักที่ดีต่อกันอยู่ในอนาคตนะขอให้มีสติ เราจะเอายังไงก็คุยกันลดทิฐิหันหน้าเข้าคุยกันนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดบ้าง คนโสด เคยมีปัญหารักสามเศร้ามาปัญหาอกหักนะอกหักก็ได้ เขาอกหักมานะคนโสดวันจันทร์เนี่ย แต่เขาเจอละเขาพบละพบรักละพบใครสักคนหนึ่งละแต่ยังไม่แน่ใจเพราะเขาเจอปัญหาที่เขาเคยอกหักมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาคบใครหรือมีใครเข้ามาตอนนี้ เขาระมัดระวังตัวเองมากนะ ไม่ทำอะไรผีผลามไม่ตัดสินใจปุบปับ แล้วมีเสน่ห์ด้วยมาคนมาชอบเยอะด้วยนะชาววันจันทร์เนี่ย ช่วงนี้มีมิตรภาพ มีคนเข้ามาจีบเยอะนะมีคนเข้ามาทำความรู้จักคนโสดเนี่ย นะแต่คุณก็เจอคนคนนี้ละ แต่คุณก็ยังมองว่า ต้องระมัดระวังเพราะคุณเคยผิดหวังอกหักมาอกหักด้วยซ้ำไปนะ เจอปัญหาเนี่ย นะเขาก็เลยขอค่อยๆดูกันไป แต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะ คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกดีนะ มีความรู้สึกดีกับ ชาววันจันทร์นะ แต่ปัญหาของเขาก็คือเรื่องส่วนตัวของเขายังมีปัญหาเครียดอยู่หลายอย่าง เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ นะเขาอยากเริ่มต้นกับคุณ นะ สามารถที่จะประคับประคองกันไปนะสามารถที่จะคบกันไปได้ในอนาคต นะคะ ในความสัมพันธ์ถือว่าไปได้ดีบางท่านอาจจะเป็นม่ายคุยกันนะยังเป็นห่วงลูกเนี่ยคนรักที่เข้ามาเนี่ยคนที่เข้ามาพูดคุยด้วยเนี่ยกับชาววันจันทร์เนี่ยเขาอาจจะเป็นม่ายมีลูกติดรวมทั้ง ชาววันจันทร์เองนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ เคยผิดหวังมามากๆเนี่ยเลยต้องระมัดระวังตัวเองเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นนะ คุยกันแบบสบายๆต้องเข้าอกเข้าใจกันมีโอกาสพัฒนาอยู่นะคะ เพราะคนที่เกิดวันจันทร์เองเนี่ย มีความรู้สึกว่า คนนี้แหละฉันอยากจะคุยกับคนนี้แหละ แต่ก็ยัง คุยอย่างระมัดระวังเหมือนกันเถอะยังไม่เปิดใจอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับความรักของคนวันจันทร์ก็คงประมาณนี้นะคะ ในสถานการณ์ก็ถือว่ายังประคับประคองกันไป สิ่งสำคัญคือต้องมีสติแล้วลดทิฐิลง นะคะส่วนคนโสดก็มาแล้วแต่คุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองถ้ารักเขาชอบเขาก็ต้องยอมรับความเป็นไปของเขาได้นะคะก็ดูดูคุยกันไป โอเคนะคะ ก็นะชอบกันยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ